ตา
ภาษาอังกฤษไม่ได้
เป็นกองดิน
แล้วบอกเรียนต่อปริญญาเอกยังไลฟ์
ทำไมไล่ออกเสียงไม่ถูก
สำเนียง ทำไมอ่ะยังไม่ได้
ออกยังไง
ไลฟ์
อ๋อมีอัฟฟูด้วย
มันมีฟอร์ฟันไง
เออ
ไลฟ์
ไลฟ์ ไปพระองค์ท่านโอ้โหกินเยอะยังเนี่ย
นะ
กินไปกี่ขวดแล้ว
และเท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่เองแค่ครึ่งขวดก็เมาแอะแล้วเหรอ
ครึ่งกลมที่ห้า
โอ้โห ใส่ไม่ขาดเหนื่อยนะ เชิญเสด็จ
หมดเวลาแล้วครบ 3 ชั่วโมง
หุ่นเสร็จ เรียบร้อยแล้วพระเจ้าค่ะ
อ้าวไอ้
ว่าให้เวลาพวกมึงไปปั้นหุ่นกุสุมา3 ชั่วโมง
เสร็จแล้ว
ถ้าถึงหมดเวลา3 ชั่วโมงแล้วมึงปั้นหุ่นกุสุมาไม่เสร็จเนี่ย
เสร็จแล้ว
กูจะตัดหัวมึงทุกคนเลยเข้าใจไหม
หุ่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อะ
เสร็จแล้ว
ก่อน3 ชั่วโมงพระเจ้าค่ะ
เสร็จยัง
เรียบร้อยพระเจ้าค่ะ
ไหนไปดูดิ
อยู่ทางพระหัตถ์ด้านขวา มองระยะไกลก่อนพระเจ้าค่ะ
เฮ้ยบอกเบาๆกูหน่อยนะ
ทำไม
เออมึงเฉยๆที่
ปี
เออ
ยังไม่
หน้าก็หา 5 คืนนะอยู่
รับรางวัล
เบาๆถนอม
มึงจะพูดอะไรนักหนาเขาเดี๋ยวเขาสงสัย มึงนี่เรื่องมากจังเลย มึงจะเป็นไม่ได้หุ่นเนี่ย
มึงนี่เจ้ากรรมนายเวรมึง
ปีหน้าหา5 คืนเลยไง
หุ่น 5 คืน
มันต้องหาโคศกใหม่แล้วนะ
ขอบคุณแม่
ทำไมอ่ะ
สต็อกอยู่ไม่ถึงแน่เลย
ให้ยา แม่ยาให้เด็กผู้ชายไปครับ
มันอยู่ไกล
โอ้โห
แม่เลย
เมาแอเลย
เขาเป็นผู้ชายที่มีให้ครับ
โอ้โห
เมาแล้วขยันพูดซะด้วยนะ
ไม่
เฮ้ย
ให้หน่อยครับ
เมายังไงให้เหมือนในใบ
ไม่เท่าไหร่ฮะให้กลับไปเยอะๆเลย
นี่กูเป็นคนให้ตังค์กูจะเอาคืนเดี๋ยวนี้
เขาเมา
เรียกชื่อเนี่ยตะแคงหูฟังไปหาเลย
ไหนมาดูใกล้ๆ
มองระยะไกลพระเจ้าค่ะมองระยะไกลก่อน
โอ้ยนะ มัน3 ชั่วโมงมันเสร็จแน่
เสร็จเรียบร้อยมองระยะไกลความสวยข้างบนเลย
อัพหนึ่งอัพสองอัพสามหันไปดูเลย
ไป
ไม่เป็นไร
ทำไมไม่ดู
สายตาฝาดซะไง
ไม่ใช่
อะไร
เขาปั้นเสร็จแล้ว
มันเป็นตาฝาดเปล่า
ไม่ฝาดไม่ฝาด ไม่ฝาดไม่ฝาด
มันต้องไปดูใกล้ๆดิให้มันชัดๆไปเลย
ถ้าไกลไม่ชัดมาข้างใกล้ๆเลยข้างในเลยพระเจ้าค่ะ เชิญเสด็จขึ้นไปข้างบนเลย รับรองว่าสวยเหมือนกุสุมาตัวจริงแน่ๆท่าน
มันจะ สวยขนาดไหนวะ
โอ้โดยเฉพาะชุดก็ใช่แล้วพระเจ้าค่ะสวยมาก ยิ้มยิ้มสู้ไว้ยิ้มสู้ไว้
แล้วทำไมไปยืนอยู่ฝั่งโน้นล่ะ
ไม่ใช่
แหม
ตรงนี้พระเจ้าค่ะ
ใช่ตรงนู้นที่ลานประหารชีวิต
อุ้ยเหลวตดใส่หน้า
ไม่ละตูดไปฟันในเนี่ยพี่
สุมายืนตดและโถเลวมากเลย
ก็พี่ให้หนูกินตะลิงปิงไปอะ
เฮ้ย
หนูปวดพี่หนูปวดขี้อะ
มาแล้ว มาแล้ว
ตะลิงปิงกินแล้วปวดขี้อะพี่
มึงอย่าเพิ่งอั้นไว้ก่อน
นิ่งพระองค์ท่านมาแล้วนิ่ง
ขี้ปวดปวด
นี่กูบอกให้จริงครับ
ไหนไหนไปดูใกล้ๆดิ
เดี๋ยวอาหารไม่ดูอาหาร
ไหนดูสมาว่าสวยแค่ไหนอะตัวปั้นนี่เหมือนเลยนะเข้าใจป่ะ
ยิ้มไว้ยิ้มไว้
เอากินย้อมใจหน่อยย้อมใจ
เออไม่เหมือนไม่ได้นะ เอาเหมือนเลยไม่เอาขายเข้าใจป่ะ
นับหนึ่งนับสองนับสามเชิญดูเลย
โอ้โห ยิ้มสวย
โอ้ฝ่าบาท
สอนรามก็มีเหมือนกันนั่นน่ะ
มีอะไร
วันนี้ตื่นเช้าเหมือนกันไปเรียน
ตื่นเช้าตื่นเช้า
ไปซ้อมเพลงแล้วก็มาเล่นลิเก
น่ะข้างในพังหมดแล้วมั้งนะ
มึงรู้ได้ไงข้างในเขาพัง
ไอ้ที่มึงลงมาเป็นหุ่นเด็ก
เงียบ มึงเป็นหุ่นมึงพูดได้ไง
นี่ตัวปัญหา
เอาหนักๆเลยมันแช่ง
เออจัดให้ตามคำขอเลย
ขอหนัก
จัดไปตามคำขอเลย
เอ้ย
เป็นร้อนในเหรอ เป็นร้อนในด้วย
แม่วดีดาเขาบอกมาเขาให้จับมึงหนักๆนะ
แม่วิดา
เออ
แม่งนะ
เอา เขาสั่งมา
มันก้าวว่าแม่ว่าวิดาเอาเลย
โอ้โหแม่ เดี๋ยวก่อน
ได้
เดี๋ยวก่อนจะแกล้งกู
ไหนไหน
อย่าเรื่องมากอย่าเรื่องมาก
อะไรกูเป็น
ไหนดูดิ ไหน
เป็นไงเหมือนไหมพงท่าน
โอ้โห เหมือนกันยังก็ แผะกับแกะอ่ะ
แก
แพ้แกะ เออไม่แพ้แกะ ไหน แล้ว อ้าว ทำไมเอาตีนไว้ข้างบนน่ะ
แม่
อันนี้
นั่นน่ะ
ฟันผู้ชมฟัน
ก็เนี่ยเล็บอ้าวฟันเหรออ้าว
ฟันหน้า
โอ้ไม่ทันมอง
บ่น
อะไรอ่ะ
เออ
จะไปจับอะไรบอก
จะพูดทำไมนิ่ง เดี๋ยวเขาจับได้
เป็นกูดิ
ไหนขอให้นี่ดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาจับได้อย่าพูด
ขอช่วยเช็คนี่ก่อนว่าหุ่นแข็งแรงเปล่า เอามา
เออ
อุปกรณ์มาเช็คก่อน
ก็
เดี๋ยวมาปั้นง่ายไม่ได้นะเว้ย
ก็ เราลองฮอตดูก่อนผู้เจ้าค่ะ
เออจะได้รู้ว่า ใช้ดินฮะ ปั้น
ก็
ดิ
ดิน
นเหนียว
ดินเหนียวพระเจ้าค่ะ
ใช้
ใช้ควายเหยียบ
กูใช้พวกมึงปั้นไม่เหรอมึงไปใช้ดินปั้นทำไม
ใช้เป็นอุปเป็นในนี่เป็นอุปกรณ์
ไม่ใช่ <laughs> เป็นส่วนผสมวัสดุของการปั้นหุ่นพระเจ้าค่ะแต่พวกกระหม่อมที่เป็นคนปั้นเอง
วัสดุ เออ
อ่ะ เออ
อันนั้นมันเป็นขานเหล็กพี่ค่ะ
แห้งแล้วแห้งแล้ว
เริ่มแห้งแล้วดิน
เฮ้ยเล่นดีๆ
เออตรงนี้แห้งแล้ว
อย่าไปเจ็บ
แห้งแล้วแห้งแล้ว
มันในโอนี่ไงลมพอลมแรงมันผ่านเนี่ยมันก็ มันแห้งไงมัน
ฟันตั้งแต่เที่ยงวันแล้ว
เออเซ็ตตัว
นี่ถ้าพรุ่งนี้กูไม่มางานคือกูป่วยนะ
ไม่ต้องพูด
โอ้ย
กูไม่ไหวกับมึงจริงเลย
เดี๋ยว เพียนเฮ้ยเดี๋ยวแม่วนิดาให้
เดี๋ยวเขาจับได้
นี่กูดูคนนะเดี๋ยวนี้
ยืนยืน ยืนก่อนยืนก่อน
อะไร
ยืนก่อนยืนยืนยืน
พัง
เฮ้ย
มึงคน
ใครยกหุ่นมาไหนวะ
เอ้ยนี่
โอ้ โอ้
เดี๋ยวพ่อมึงโดนด้วย
นี่นี่
มึงก็รู้ว่าอากาศหนาว
ทำไมอ่ะ
โอ้ทำไม
ดังน็อตเลยพังแล้วมั้งเนี่ย ไม่พังแล้ว
เรายังไปได้หรอ
ไม่แพงกว่าหวยเบลอีกเนี่ย เออไปแล้วเออแล้วเออแล้ว
เรา
ลำพังเมียตบก็เออพอแล้ว อย่าไปทำมันเลย
ตบรางวัล
ตบน้ำแหละ
เออ
อุ้ยน่าขำดังมากเลย โอ้โห
อย่าช่วยมึงยิ่งช่วยเขายิ่งเคาะ ปล่อยให้เขาธรรมชาติ
ตอนนี้ยังนิ่มๆอยู่ยังไม่แห้ง
ยังไม่แห้งยังไม่แห้งดีไหมอ่ะ
ถ้าแขนขาดอะไรมึงตายเลยนะได้ป่ะ
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
ของจริงนี่หว่า
อ๋อคือตรงนี้มันเป็นคานเหล็ก
เอาไว้ค้ำหุ่นให้ยืน
มันรับน้ำหนักพี่ค่ะ
เจ้าค่ะ
เนี่ยนะ
ใช่พี่ค่ะนิ่งๆดิมึงนิ่งๆไว้
กูบอกเจ้าอย่าตีงัดที่
ไม่ทำไมตรงนี้มันแข็งที่สุดวะ
มันเป็นเหล็กพระเจ้าค่ะเอาไว้ดามหุ่นให้ยืน
ไม่ อ๋อหมายถึงว่าเด็กอ๋อมันต้องไม่งั้นมันทรงตัวไม่อยู่เหรอ
มันนั่นมันทรงตัวไม่อยู่พระเจ้าค่ะมันเป็นคานช่วงนี้
เออแปลกว่ะ
เฮ้ย
อะไร มึงบ้าให้มึงอยู่เฉยๆดิ
ขอบ
ขอบคุณ
ขอบใคร ไม่ได้เล่นนานก็รีบยัด
มึงพูดอะไรไปยัก
มึงไปรู้อะไรหน้าเวทีในบ้า
เฮ้ย
เร็ว มึงเอาขันพัดหน้าใครมาเนี่ย
เราไปลดล่างขวัญชัยมา
ไง ของพี่เอส
ครูบาอาจารย์หายหมดแล้วเอส
ขันเพชรครับ
เออ ไป มึงนะไม่ได้ดีนะเข้าใจป่ะของพวกนี้มัน
อะไรเป็นอะไร
เอาขันออกไปแล้ว
มึงก็สู้สิไปยืน นิ่งๆไว้ดิ
เอ้า ทำไมมันไม่แข็งแล้ววะ
มึงก็แอนสู้ไปสิ
ยัง มันจะแข็งต่อเมื่อ8 โมงไปแล้ว
โอ้โหไม่มีเวลาแข่งเลย
หลังจากลูกไปโรงเรียน
โอ้
ถือว่าใช้ได้ พวกมึงรอดตายนะรอดไปรอดไป แล้วกับข้าวอ่ะเสร็จยังเตรียมไว้ปะเนี่ยฮะเดี๋ยวจะป้อนให้กุสุมาเนี่ยป่านนี้กุสุมาหิวแล้วเร็วเร็วเร็ว
ไปเอาไป
เร็วเร็ว
เออรอสักครู่พระเจ้าค่ะเตรียมไปแล้วพระเจ้าค่ะ
เออ อะไรก็ต้องให้เรียกหามันไม่เตรียมไว้มา ฮะ เออ
โอ้โหไม่ผลไม้เอ้ย
มัน
ทำไมถือไม่ดีแล้วมึงอะ เฮ้ยทำไงนะ
เก็บมาเร็วเร็ว เสียของ
แล้วร้านปิดแล้วด้วย
เร็ว
ต้องใส่ โอ้โห มาม่าลอยฟ้าเนี่ย
มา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  เดี๋ยวป้อนกันเลย
นิ่งนิ่งไว้
ของดีนั่นเลย
ซุ่มซ่ามนะ เอออยู่เฉยๆ
เชื่อไหมกุสุมา
อาภา
ฉันรู้นะว่าเธอไม่รักฉันแต่ว่า มันก็ถือว่าเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วกันที่
เฉย
ฉันจะได้ ป้อนข้าวเธอ อ่ะ
เฮ้ยยิ้มไว้
นิดนึงนิดนึงอ้าปากนิดนึงนิดนิดอ้ามอ้าม
เฮ้ย
ทำน้อยๆทำน้อยๆอ้าปากนิดเดียวพออย่าไปอ้ากว้างมากเป็นผู้หญิงมัน
ไปก่อน
ดีๆนิดเดียวนิดเดียว
อาภาก่อน
อ้าเรื่องนี้พอ อ้ามอ้ามอ้าม
มึงเอาลิ้นดูดทำไม
อ้าม อ้ามอ้าม
ก่อน
สุมา อ้าปากนิดนึงพี่ป้อนข้าวเนี่ยอ้าปาก
ตายพอดี
นี่ อ้าม อ้ามอ้าปากพี่ เออ พูดยากให้พูดหลายรอบเลยวะ
มึงเนียนมากมึงเก่งไว้สุดยอดเพื่อน
ก็อ้าปาก
กูให้กำลัง
อ้าปากเร็ว
เก็บไม่อยู่แล้ว
กูจะไม่ช่วยอะไรมึงมึงจำไว้วันนี้กูไม่ช่วยมึงแล้ว
อ้าปาก เร็ว
โอ้โหต้องบีบต้องบีบ เฮ้ย น่าอร่อยว่ะ เฉยๆเดี๋ยวเขาจับได้ อร่อยสิ กูอิจฉามึงว่ะเฮ้ย กินก่อน น้ำกินน้ำก่อนน้ำเอาน้ำไหม
ยังน้ำสุดท้ายน้ำสุดท้าย อ้าปาก กิน กิน กัดเข้าไปดิ กัด
ร้อนเลย
เหรอ
ฮะ
เก็บไว้อันนะใจชอบ
ใครชอบนะ
ใจ เมียชอบกินไส้กรอก
โอ้เมียมึงชอบแบบนี้เลยเหรอ โอ้โห
แก้มแก้ม
แก้มเออ
เฮ้ย ค่อยๆค่อยๆกลืนที่มึงมุมมามว่ะ
กินไปก่อน มึงเดี๋ยวเขาจับได้
อันนี้ฟันปลอมพี่ชอย
กำลังจะพูดเลย
กินเข้าไปก่อนกินเข้าไปเดี๋ยวเขาจับได้ยังไม่หมดกินเข้าไป
อันนี้อะไรอ่ะ
บอกให้กินอ้าปาก ยำมาม่าพี่อ่ะ กินไปก่อนเดี๋ยวเขาจับได้ อะไร
กินได้
ไอ้มึงจัง ไอ้มึงเคยเล่นเนี่ย
มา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 
มึงกินไปก่อน
ยังไม่หมดเลย
ยังไม่หมดเขาป้อนอยู่มึงอ้าไปเดี๋ยวเขาจับได้
เร็วเร็ว
มึงก็กลืนไปสิไอ้มึงเป็นพ่อกูเหรอ
อ่า
ไม่เอา เล่นตัวด้วยมึงไม่ต้องช่วยมันไอ้บิ๊กปล่อยแม่งเลย
ไม่เอานะโอ้โหเอาไม่ให้แล้วนะ
โอ้ยมีขยบให้ลงด้วย
อ่านี่ มันเผ็ดใช่ไหม นี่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 มามามา ยิ้มยิ้มยิ้ม
โอ้โหแตงโมเป็นดุ้นเลยเว้ย
ยิ้มยิ้มยิ้ม น้ำแตงโม
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ปาก
เละทีนี้เละ
อ่ากัดหน่อยกัดหน่อย อร่อยไหมสดชื่นไหมสดชื่นไหม
เอาไปประมูล
ใครจะมาบุ๋มมึงเนี่ย
สดชื่นไหมเอาน้ำมาน้ำน้ำน้ำมา อิ่มแล้วพอแล้วพอแล้วอิ่มยังจ๊ะ
ปากเลอะ
อิ่มยัง
ไปแดกอะไรแล้ว
น้ำมาหน่อย เออทิชชู่มา
อาจจะจู้มา
เออ
มึงนี่ตั้งแต่รอถอดรองเท้าให้กูไม่ได้นะ
แต่ก่อนที่
แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวรอน้ำก่อน
อันนี้น้ำฝ่าบาทน้ำก่อนพี่ค่ะ
เอาน้ำหน่อย
เออมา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 
กินน้ำหน่อยกินน้ำหน่อย
ทิชชู่นี่ นั่นทิชชู่ใหม่
เออ
สะอาดนุ่มทุกสัมผัส
เออ
อืม
พรีเซนเตอร์หล่อ
นี่ขนาดเมาเนี่ย
เออเอามาเช็ดปากกู
เออ
เช็ดกับพระเจ้าค่ะเดี๋ยวมือจะเลอะ
เออ วันหลังเตรียมไปด้วยเข้าใจไหม
ไหน
โอ้แต่เราไม่ดีเลยมาปิดเยอะ
เล่นกูเอง เอ้ย
โอ้โหหมดศักยภาพแล้วมึง
ออกแต่อม
ใช้เยอะไงควาย
นี่
เอ๊
ไม่เหลือแล้ว
นี่ดูกูนี่มา หัวหน้าถอยประเดี๋ยวหน้าตาแตก
มึงแรงอัดเยอะว่างั้น หายไม่ปิดไม่เปิดเลยไง
กระปิบกระปอยพี่ ไม่ได้เลยอ่ะ
เออมันจะ
นี่กระปิบกระปอย อะไรนะ กูอะไรนะเลอะ สงสารกูไง
ผมมึงจะเล่นจนถึงไหนเนี่ย มึงต้องให้มันออกให้ได้ว่างั้นเถอะ
เช็ดก่อน
โอ้โห
เช็ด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 ดีมาก แล้วสะอาดแล้วเฮ้ยอย่าให้คิ้วลบดิ อย่าลบคิ้ว ล้าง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  เออ ล้าง ล้างล้าง เออ
เดี๋ยวกูป่วยกูลานะ
นี่
กูป่วยกูลาอยู่จริงๆกูป่วยกูอ่อนแออยู่ด้วย
น้ำร้อนจริงๆนะ
นอนเย็นเย็นวะ
เออ
ไม่รู้เห็นควันขึ้น
โอ้ ท่องไว้เบลมันก็แค่น้ำเย็น
แหมที่เอาน้ำแข็งถูหลังเมียเมียไม่เห็นร้องแบบนี้เลย
เออ
มีเวรกรรม
อันนั้นจันดารา
อ๋อเหรอ
เออ
อุ้ย
เฮ้ยหัวนมออก
<laughs> เดี๋ยวปิวเดี๋ยวเพจปิว
ใครขอเรื่องนี้วะ
เจ้าภาพ
เจ้าลูก
เจ้าภาพขอเรื่องนี้
จะพาเขาขอ
เออ
แล้วไปนอน
แต่บอกว่าขอดูสวยๆไม่แต่งตัวเละเทะ
สวยๆไม่เอาเลยเทพไม่ชอบ
นี่ กูสวยไหม
อ้าว ก็สวยดีเอาหัวหน้าเขาอาบน้ำให้เอี่ยมแล้ว
เออ
โอ้พี่กางเกงในมีตัวเดียว
อันนี้มันอยู่สวยสวยจริงไง เธอรู้ไหมว่าทำไม ให้ไปเอาพัดลมมาเป่าเลย
โอ้ไม่ต้องเลยพอแล้ว
ให้มันแห้งไง เออจะเป่าให้มันแห้ง กุสุมา
หากันครืนครืนครืน กูนอนโรงพยาบาลเดือนเดือนเดือน
กุสุมา รู้ไหมทำไมฉันถึงรักเธอ
กูเกลียดมั่งก็ได้
ฮะหันหน้าไป ที่ฉันชอบเธอเนี่ยนะ
ไม่อยากจะพบปะใครเลย
เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าคิ้วเธอมันโก่งเหมือนคันศรเนี่ยนะ แล้วก็ จมูกเธอเนี่ยนะ มัน มันแบบ
เฮ้ยคอยดูสิ
ตาเธอสองข้างเนี่ยนะมันสวยมัน มีเสน่ห์อะนะ
พี่นิ้วเขาเผ็ดอ่ะ
เขาจับขิงมาไง
ตาเธอเนี่ย ฉันไม่น่าไปสบตาเธอเลย นะ เออ จะได้แห้ง
โอ้มีเอฟเฟกต์ลมด้วย
เปล่าไว้เออ ดีดี
ป่วยกูลาจริงนะ กูป่วยจริงนะกูอ่อนแออยู่ด้วย นู่นไปเป่าสังขารพองนู่น
ฉันไม่อยากสบตาเธอเลย พอฉันมองตาเธอฉันตกหลุมรักเธอเลย แต่ว่า
ไม่ตายดีหรอกคนอย่างมึงอะ เรากูไปเจ้าภาพก่อนมึงก็ดู
จะขอเรื่องอะไร
เรื่องอะไรก็ได้ที่กระทืบมึงทั้งคืนน่ะ
เรื่องอะไรวะ
มาด้วยแล้วห้ามขัดใจเจ้าภาพนะ ลองเงินเดือน
มึงจะหางานอะไรอ่ะ
อาจจะงานพ่อมึงก็ได้
จะเป็นเจ้าภาพพ่อกูเลย
แล้วมึงคอยดูงานพ่อมึงกูจะคิดค่าตัวเต็ม กูไม่ช่วยด้วยกูคิดค่าตัวเต็ม โอ้น้องมึงโดนแกล้งมึงยืนยิ้ม
การแสดง
เฮ้ยเกิดมา พอฉันมองตาเธอฉันตกหลุมรักเลยนะ แต่ก็อีกแหละ กูปิดพัดลมที่แป้งเข้าหน้ากูเนี่ย
เริ่มแสบตาตัวเองแล้ว เออ
แค่โดนสะเก็ดยังแสบ
แล้วมึงอ่ะ
ที่มีความอดทนเลย
โอ้โห สู้เราไม่ได้
ฉันน่ะนะ แต่ก็อีกแหละ ฉันมองตาเธอ เพราะตาของเธอทั้งสองข้างเนี่ย
ยิ้มไว้ยิ้มไว้
ทำให้ฉันทุกข์ใจอย่างนี้เลย ฉันน่ะนะ
มันไล่ทำไมวะ
ไม่ได้มึง
ฉันเนี่ย ฉันอยากจะคว้าตาเธอ
เราฟาบาทเดี๋ยวหุ่นพังพระเจ้าค่ะเดี๋ยวหุ่นพังพระเจ้าค่ะฟาบาท
เงียบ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 
ปึ๊บยิ้มยิ้มก่อนถึงจับได้
เงียบไป
สู้
เดี๋ยวเขาจับได้จะแหกปากทำไม
เออ
มีน้ำอดน้ำทนหน่อย แค่นี้มึงทำไม่ได้เหรอฮะ
มึงลงมาเป็นกูเนี่ย
อดทนหน่อยเป็นทหารน่ะ
อดทนแล้วสู้สุดตัวแล้ว
ใจเย็นเดี๋ยวก็
มันไม่ถึงตายหรอก
ยังไม่ตายเขาไปทรมาน
กุสุมา ฉันรักเธอเพราะอะไรรู้ป่ะ
กูให้เขาเกลียดกูเถอะ
เพราะว่านี่ เธอเป็นผู้หญิงที่สวยนะปากนิดจมูกหน่อยเนี่ยคิ้วใช่ไหมแล้วก็มีจมูกแล้วลงมาปากนะปากบางๆเงี้ยนะ นะ
บอกเขาที่กูไปร้อนไหน
ข้างบนก็ได้ปากบนก็ได้เออ ข้างบนไม่เป็นใช่ไหม เห็นไหมปากบางนิดเดียวเองเป็นผู้หญิงแบบ
เห็นไหมเขาจะไม่รังเกียจมึงเลยเขาจับขนาดนั้น
เออ เนี่ยพอปากกับจมูกมันรับกันเข้าใจไหม มันดูเลยดูน่ารักไง
เป็นไง
เฮ้ยเจ้าเขาไปจับขี้มาเหรอพี่
จับปากมึงนั่นแหละ
โอ้ไม่ได้เลยเหม็นอะ
เพราะอะไรรู้ไหม นี่ ทุกลมหายใจของเธอ อะ หนูสุมา แต่ก็อีกแหละ แต่ก็อีกแหละ
ไล่กูอีกแก
ทุกลมหายใจเข้าออกเธอมีแต่สมองยา ฉันเนี่ยฉันเป็นเจ้าฉันนะเธอไม่น้อยไปกว่ามัน แต่เธอไม่เคยรักฉันเลย ฮะ ฉันเนี่ยอยากจะดึงขนจมูก
โอ้ ยช่วยประวัติเล่าเฮ้ยเล่า
เฮ้ย
พระองค์ท่านเอาเล่าก่อนพระเจ้าเล่าไว้เล่าก่อนเล่า
ป่าบ้าน ใจเย็นใจเย็น เป็นไร
นี่มึงเห็นน้ำตากูไหลปะ
มึงก็อดทนหน่อยสิ
กูไม่อยากเล่นแล้วเรื่องเนี้ย
ทำไมอ่ะ
เจ้าบ่าวเขาขอมา
มึงรู้อยู่ลิเกเราเล่นจริงจังอะนะ
เขาดึงอะไร
ขนจมูก
เดี๋ยวก็ขึ้นมันก็ปลูกใหม่สิ
มันหมดไปตั้งแต่เรื่องไอ้ใบแล้ว
เออเดี๋ยวขึ้น
อ้าวนี่พอหนุ่มจะเก็บกับข้าวกลับบ้านเหรอ อันนี้กูเอาไว้ให้เมียมึงนะเนี่ย
กุสุมา
เก็บไว้เก็บไว้มันชอบ
กุสุมาฉันรักเธอ เธอรู้ไหมว่า
ยืมไป
คำพูดเธอมันทำให้ฉันหลงไหล
น้ำตาไหล
นะ แต่ก็อีกแหละ
ไปไหนแล้ว
แต่ก็อีกแหละทีไรร้องทุกทีเลย
เขาไม่ทำอะไรแล้ว
มึงคิดไงไง
เออมึงเชื่อใจกูสิกูช่วยมึง
คำพูดเธอมันหักกรอบลิ้นเธอฮะ
เก็บลิ้นไว้เก็บลิ้นไว้
คำพูดเธอมันบาดใจ
เอาออกไป เก็บ
บาดใจฉัน
แบบ
ทำให้ฉันต้องทุกข์ใจ
ไอ้ใบมาไง
ฉันนะ ฉันอยากจะ
เฮ้ ยประวัติ เล่า ประวัติเล่า โอ้ประวัติเล่า
อยากดึง
ประวัติ
ร้องจังเลยไอ้เหี้ย ร้องจังเลย กูไม่ไหว
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็นก่อน
อยากออกข่าวเหรอ
เฮ้ยใจเย็นเดี๋ยวลง
ช่วยมึงอยู่นะเนี่ย
มึงอยากออกข่าวไอ้
เฮ้ยเดี๋ยว มึงก็ทำ มึงยอมก่อนเดี๋ยวเขาไปแล้ว
กูไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวแม่วนิดาให้มึง 5,000เขาบอกอยู่
เออ
มันพอไหมค่ารักษากู
เอาถ้ามึงอยู่เดี๋ยวเขาเป็นหมื่นเลยเดี๋ยวเขาให้อีกในไลฟ์เนี่ย
เงียบกิ๊บเลยเงียบกิ๊บเลย
เดี๋ยวมาในทางเนี่ยเขาให้อีกเดี๋ยวให้อีก
โอ้เบ
มึงที่ก่อน
ลไม่โดนเบลจะไม่โดน
จะไปแล้วจะไปแล้วจะเสร็จแล้ว
เอาเรื่องจริงๆ
กูเห็นแล้วกูช่วยอยู่เนี่ย
ช่วยอะไรมึงวิ่งหนีคนแรกเลย มึงอยากออกข่าวเหรอ
ใจเย็น
กูก็ช่วยมึงอยู่นี่ไง
กูเอาจริงนะ
มาเอามีดมามีดมา หมดเวลาแล้ว
เลิก
ได้เวลาแล้ว
หมดเวลาเลิก
ยังนี่ก่อนจะเลิกแล้ว
ร่างกายไม่ไหวแล้วมันอ่อนแอ
ตอนเดี๋ยวกลับไปหาเมียเลยไป
เอามีดมา กูจะตัดหัวกุสุมาให้ทุกคนได้ดู
พระเจ้าค่ะ
และต่อไป อย่าคิดมาลองดีกับกูช่วยหรอก
เฮ้ยหลบหลบหลบ
แม่ซับซ้อนย้อนยอก เคยคิดมาหลอกตัวเรา
เต่าใส่กรอกกูอะ
วันนี้จะฆ่า
หัวไส้กรอก
ให้จบข่าว ไม่ให้ใครเอาอย่างเยี่ยง
ผมได้โปรด
ชักพระแสงแทงซ้าย และพระก็ย้ายแทงขวา
หลบไม่ดีหลบไม่ดี
แต่แทงตรงกลาง ดีกว่า
อุ้ย อย่ามันเป็นขุย
มึงบ้าแล้วตอนเลี้ยง
เรื่องกูอีก
กูแล้วกูไปไงอ่ะ
เดี๋ยวมันถูกพาเป็นเสียง
ขอเดชะ ทรงโปรด ท่านอย่า เพิ่งโกรธเกลียวกราด อย่าสวมใจเด็ดเป็นเพชฌฆาต อย่าด่าสาส่งเสียง ทรงได้โปรดอันนี้โคมกว่าพระเจ้าค่ะ เฮ้ยของปลอมของปลอมเฮ้ยเขาไม่รู้หรอก
มึงเสือกทะลึ่งมาล้อเล่น
เฮ้ย
กูจะไม่เว้น ปล่อยไว้
ประบาท
มึงบอกปั้นหุ่น แล้วเอามาให้
เฮ้ย
โหดมึงต้องตายนอนเนียง
เวรแล้ว
ถ้าไอ้หุ่นปลอมคืนนี้ไม่ปล่อย
เฮ้ย
จะตัดหัวมึงมาร้อยแผล
พอรู้ความจริงแล้ว
ไป
เอาแล้ว
หยุดนะ
เย้
ดูสิว่า จะหนีพ้นน้ำมือของทเวรงหรือไม่ ติดตามรับชมการแสดงไปเลย เอา
เย้
ยิ่งดึกยิ่งสนุก
ช่วยกูด้วย
เอา
ประมาณยา
เฮ้ย
ประมาณ
เฮ้ย หนีด้วยภาพสโล
โอ้โหตีลังกาหลบ
ย
ไอ้มันแก้วจะตายหรือไม่ครับท่านผู้ชมที่เคารพ
เอาละครับ และแล้ว หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง กราบขอบคุณเสียงปรบมือ
ขอบคุณครับ
ที่มอบให้นะครับขอบคุณนะครับ